สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรดนุวัศ สาคริก รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าครับ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ประจำปี สองห้าหกแปด ในโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักศึกษาปัจจุบัน ศิษย์เก่า คณาจารย์ บุคลากร รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ประจำปีครับ โดยในปีนี้ทางสถาบันเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดพรหมนิวาสวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบนาฬิกา ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบตามกำลังศรัทธา โดยสามารถร่วมบริจาคเข้ามายังสถาบันผ่านช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ครับ ในนามของสถาบันขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้ร่วมถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ในครั้งนี้ครับ และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ